เจ็ดสิบห้า แผงด้วยกันนะครับ ตู้ดีดลูกแก้ว สี่สิบแปด ตู้ สองตู้ด้วยกันนะครับ ครับท่านทุกท่านนะครับบริเวณที่ ด้านหลังพิธีแห่งนี้นะครับ
เรื่อง ห้ามให้มีการเล่นการพนันร้อยกองทัพภาคที่สาม ได้ ดำเนินการกวาดล้างและจับกุมผู้กระทำความผิดจับกุม ตำรวจภูธรภาคห้าราย ผู้ต้องหาจำนวน
ตำรวจภูธรภาคหกครับนักการพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งแผงวงจรที่ท่านได้รับและคณะผู้บัญชากำลังทำลายอยู่นี้ถือเป็นส่วนสำคัญที่สุดของเครื่องเล่นเกมประกอบออกมาเป็นเครื่องเล่นเกมไฟฟ้าลำดับต่อไป ห้าแผงนะครับที่ถูกทำลาย ในส่วนของตู้เกมใช้เครื่องมือหนักของทหารช่างก็คือจะทำให้หมดสภาพ ไม่สามารถไปใช้ประโยชน์ใดๆได้เลยนะครับ ในวันนี้นะครับมาจากสภ.แม่สายสภ.เมืองครับ ครับขณะนี้กำลังพลนะครับทั้งฝ่ายใช้เครื่องมือในการทุบทำลายเตอร์ของทหารช่างนะครับทำการกดทำลายให้หมดสภาพไปทั้งหมดนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นการปฏิบัติตามค่านิยมหลัก ผู้บัญชาการทหารบกนะครับบ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อยเกิดความเข้มแข็งใน ซึ่งท่านหัวหน้าคณะ รักษาความทุบทำลายนะครับแต่เบื้องต้นในเราใช้เครื่องมือ กดทำลายตู้ไฟฟ้าทั้งหมด ในดำเนินการต่อนะครับวันนี้ หนึ่งร้อย เก้าตู้นะครับ กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยการปฏิบัติตามค่านิยมหลัก ของคนไทยมีระเบียบวินัยเคารพกฎ
สำหรับการทำลายตู้เกมไฟฟ้าในวันนี้นะครับ ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจาก คำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งได้สั่งการมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ห้ามมิให้มีการเล่นพนันที่ผิดกฎหมายในพื้นที่ในทุกพื้นที่นะครับคือทั่วประเทศไทยแหละ โดยให้ กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย ได้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ร่วมกันปฏิบัติการกำหนดมาตรการควบคุมที่เข้มข้นนะครับในการปราบปรามอย่างจริงจัง ก็นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับ กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่สามก็ได้ร่วมกับ ส่วนราชการฝ่ายปกครองคือจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสิบเจ็ดจังหวัด รวมถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกซึ่งรับผิดชอบสิบเจ็ดจังหวัด ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับได้ร่วมการกำหนดมาตรการและป้องกันและปราบปรามอย่างจริงจัง มาโดยตลอดนะครับสรุป ผลการปฏิบัติงานจนถึงปัจจุบัน ก็สามารถที่ จับกุม ผู้ที่กระทำการที่ผิดกฎหมาย พระราชบัญญัติที่ผิดกฎหมายว่าด้วยการพนันนะครับได้เป็นจำนวนมากพร้อมทั้งของกลาง มีจำนวนมากมายนะครับทั้งสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือสรุป โดยสังเขปก็ ในพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดสามารถ จับกุม จำนวน หนึ่งพันหกร้อย กว่าคดีนะครับแล้วก็มีผู้ต้องหา สี่พันสี่ร้อย กว่าคน ซึ่งในวันนี้ก็เป็นการที่ ทำลายของกลางซึ่งเป็นตู้ตู้ไฟฟ้าสำหรับเล่นการพนันโดยเฉพาะนะครับสำหรับของกลางในส่วนอื่นยังมีอีกมากนะครับซึ่ง ในการปฏิบัติการทำลายในครั้งนี้ก็มิใช่ว่าจะเป็นการ ยุติการปฏิบัติการ เราก็จะยังคงดำเนินการต่อไปนะครับทั้งนี้เพราะว่า ในเรื่องการพนันบ่อนการพนันผู้มีอิทธิพลต่างๆนะครับอาวุธสงครามอะไรต่างๆก็ก็ มีผลต่อความมั่นคงของประเทศ โดยส่วนรวมนะครับแต่อย่างไรก็ตามกองทัพภาคที่สาม กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่สามก็พร้อมที่จะร่วมกับ ทุกหน่วยนะครับทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจในพื้นที่นะครับ ทั้งนี้เพื่อ ความสุขของประชาชน ในพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือก็เป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนในภาพรวมนะครับขอบคุณครับ
คือ call center นะครับ